ครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้และก็ทดลอง
ต้องเรียนกับทุกท่านได้ทราบว่า วันลงคะแนนจริงจะไม่มีการอธิบายแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็การนับคะแนนแตกต่างกันออกมานะครับ สมมุติว่าการนับคะแนนยังอยู่ที่หน่วยเหมือนเดิมนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบาย
ถ้า ค่ะ สำคัญวิธีการในการลงคะแนน ของบัตรแบบบัญชีรายชื่อด้วยนะคะ
ถูกต้องครับสื่อมวลชนผมถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะ
ค่ะ
ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ รูปแบบ
เลือกตั้งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้นำเสนอในวันนี้นะคะเป็นรูปแบบที่ ง่ายที่สุดนะคะประหยัดงบมีสองข้างด้วยกันนะคะฝั่งซ้ายจะเป็นเรื่องพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมือง ในช่องขวามือสีส้มได้ด้วยนะคะ ตามร่างรัฐธรรมนูญนั้นนะคะใช้คำว่าอาจจะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะนั้น เพราะวิธีการนับคะแนนนะคะต้องนับถึง2ครั้งด้วยกันนะคะครั้งแรก